สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Arin D.I.Y นะคะ วันนี้ทางช่องของเรานะคะ ก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะ ห้า ผักพื้นบ้านนะคะ สมุนไพรใกล้ตัว ประโยชน์เพียบค่ะ หนึ่ง ผักชีลาว สามารถหยุดยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆในร่างกายได้ น้ำมันหอมระเหยในผักชีลาวนะคะ ก็ยังมีประสิทธิภาพในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรีย และยับยั้งการเติบโตของเชื้อราต่างๆได้ค่ะ ไม่เพียงเท่านี้นะคะ การศึกษาจากมหาวิทยาลัยในกรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย ก็ยังได้พบอีกว่าสารสกัดจากเมล็ดผักชีลาวนะคะ สามารถเก็บไว้ได้นานถึง สามสิบห้า ปี และสามารถฆ่าเชื้อราชนิดต่างๆได้ค่ะ การรับประทานผักชีลาวนะคะ สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและไขมันชนิดที่ไม่ดีต่อร่างกายได้ อันเป็นผลดีต่อสุขภาพหัวใจค่ะ โรคกรดไหลย้อนนะคะ เป็นโรคที่ทรมานใครหลายๆคน บางคนนะคะ ก็มีอาการกำเริบ จนทำอะไรแทบไม่ได้เลยก็มีค่ะ แต่ขอบอกนะคะว่าเจ้าผักชีลาวนี้นะคะ ช่วยได้ค่ะ เพราะผักชีลาวนะคะ สามารถเข้าไปช่วยกระตุ้นการทำงานในลำไส้ ทำให้อาหารที่รับประทานเข้าไปนะคะ ย่อยได้ดีขึ้นค่ะ และไม่พบกับปัญหาน้ำย่อยหลั่งออกมามากเกินไป จนทำให้ไหลย้อนขึ้นไปทำให้แสบร้อนที่กลางอกค่ะ หากมีอาการนอนไม่หลับนะคะ ผักชีลาวสามารถช่วยบรรเทาอาการดังกล่าวได้ค่ะ เพราะสารฟลาโวนอยด์แล้วก็วิตามิน บี ในผักชีลาวนะคะ ก็จะไปช่วยกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์และฮอร์โมนบางชนิดค่ะ ส่งผลทำให้เกิดภาวะสงบแล้วก็นอนหลับได้ในที่สุดค่ะ ผักชีลาวนะคะ ก็จะมีแคลเซียมอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงค่ะ สามารถช่วยบำรุงกระดูกและฟันให้แข็งแรง หากใครนะคะที่ไม่ชอบดื่มนม ก็ให้ทานผักชีลาวแทนได้ค่ะ ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะ ที่ช่วยบำรุงกระดูกได้ค่ะ สารประกอบที่มีอยู่ในผักชีลาวนะคะ ก็สามารถช่วยลดกลิ่นปากอันไม่พึงประสงค์ได้รวดเร็วค่ะแถมเมล็ดผักชีลาวนะคะ ก็ยังสามารถนำมาเคี้ยวได้อย่างสบายๆ เมื่อใช้เป็นประจำนะคะ ก็จะสามารถทำให้กลิ่นปากหอมสดชื่น โดยไม่ต้องกลัวว่าจะส่งผลเสียต่อสุขภาพฟันค่ะ ในผักชีลาวนะคะ ก็จะมีสารโมโนเทอร์ปีน ซึ่งมีคุณสมบัติในการต่อสู้กับการโจมตีของเซลล์มะเร็งค่ะ และช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ แต่ทั้งนี้นะคะ ก็ต้องอยู่ในคำแนะนำของแพทย์ในการใช้สมุนไพรชนิดนี้ด้วยค่ะมีการศึกษาพบว่าการรับประทานผักชีลาวนะคะ สามารถช่วยรักษาระดับอินซูลินในเลือดได้ ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงนะคะ จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่จะรับประทานเสริมนะคะ เพื่อควบคุมระดับน้ำตาลค่ะ การรับประทานผักชีลาวที่มากเกินไปนะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ผิวหนังนะคะไวต่อแสง และอาจจะทำให้เป็นผื่นแดงได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ การรับประทานผักชีลาวแบบปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียงนะคะ ก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์เพื่อกำหนดปริมาณการใช้นะคะ ที่ปลอดภัยให้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักนะคะ ห้ามใช้น้ำมันหอมระเหยผักชีลาวเด็ดขาดค่ะ เพราะอาจจะทำให้มีอาการแย่ลงได้ค่ะ สอง สะเดา สามารถช่วยดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกายได้ โดยให้นำใบสะเดามาต้มในน้ำร้อน แล้วจิบอย่างน้อยวันละครั้ง ก็จะช่วยทำให้เลือดสะอาด เป็นการล้างพิษในกระแสเลือด และช่วยกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้น สารเกดูนินและนิมโบลิดีในใบและก็เมล็ดสะเดา มีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อรา แบคทีเรีย และเชื้อไวรัสสูงค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงสามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคที่เกิดจากเชื้อรา ไวรัส แบคทีเรียอย่างได้ผลค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราตามเท้า เล็บมือ เล็บเท้า กลาก เกลื้อน หิด เริม แผลจากโรคสะเก็ดเงิน หัด ลมพิษผดผื่นคัน หูด และอีสุกอีใสค่ะ สารเคมีกลุ่มลิโมนอยด์ได้แก่ สารเกดูนินและนิมโบลิดี ในใบและก็เมล็ดสะเดา สามารถยับยั้งเชื้อฟันซิปารัม ซึ่งเป็นเชื้อไข้มาลาเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ขอบใบสะเดา เมล็ดสะเดา และก็เปลือกต้นนะคะ เป็นส่วนที่สามารถนำมาใช้เป็นยารักษาโรคไขข้อได้ โดยจะช่วยลดอาการปวด บวมในข้อ โดยอาจจะนำใบนะคะมาต้มน้ำดื่ม เพื่อรักษาอาการของโรครูมาตอยด์ โรคเกาต์ และโรคกระดูกพรุนได้ค่ะ ใบสะเดานะคะก็สามารถช่วยกระตุ้นให้ร่างกายผลิตน้ำดี เพื่อเพิ่มปริมาณน้ำดี ทำให้ระบบย่อยอาหารนะคะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และน้ำดีนะคะที่ถูกกระตุ้นสร้างออกมานั้น ยังช่วยย่อยอาหารประเภทไขมันได้ดีขึ้นด้วยค่ะ สะเดามีรสขมนะคะ สามารถรักษาโรคเบาหวานได้ โดยจะยับยั้งการผลิตอินซูลินได้กว่าร้อยละห้าสิบ และยังช่วยปรับสมดุลความอยากอาหารได้อีกด้วยค่ะ ตามตำราแพทย์อายุรเวชบันทึกไว้ว่า มีการใช้น้ำมันสะเดาเพื่อคุมกำเนิดในผู้หญิงและผู้ชาย โดยสำหรับผู้หญิงจะใช้น้ำมันสะเดาชุบสำลี แล้วนำมาทาบริเวณปากในช่องคลอด เพื่อช่วยชะลอการปฏิสนธิกับไข่ โดยจะฆ่าเชื้ออสุจิให้ตายภายใน สามสิบ วินาทีค่ะ ส่วนผู้ชายนะคะก็จะใช้ฉีดน้ำมันสะเดาบริเวณท่อนำอสุจิ เพื่อยับยั้งการปล่อยอสุจิที่จะออกฤทธิ์นานประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานสะเดานะคะสำหรับเด็กแรกเกิด คุณแม่ที่อยู่ในช่วงให้นมบุตรนะคะ แล้วก็คนที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำไม่ควรทานค่ะ หรือว่าใช้น้ำมันสะเดานะคะ การใช้น้ำมันสะเดาในเด็กแรกเกิดนะคะ อาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองได้ค่ะ ส่วนคุณแม่นะคะที่กำลังตั้งท้อง หรือว่าให้นมบุตร การรับประทานสะเดานะคะ ก็อาจจะส่งผลทำให้ไม่มีน้ำนมได้ค่ะและในคนที่เป็นโรคความดันโลหิตต่ำนะคะ สะเดาก็จะไปทำให้น้ำตาลในเลือดลดลงค่ะ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เลือดไหลเวียนได้น้อยลง ก่อให้เกิดอาการเป็นลมหมดสติหรือว่าวูบได้ง่ายค่ะ นอกจากนี้นะคะ สะเดายังมีรสขม แล้วก็มีฤทธิ์เย็นนะคะ จึงไม่เหมาะกับคนที่มีธาตุเย็น เพราะจะยิ่งทำให้ท้องอืดนะคะ เกิดลมในกระเพาะอาหารค่ะ สาม ผักติ้วนะคะ มีสรรพคุณช่วยบำรุงโลหิต ฟอกเลือด ผักติ้วมีวิตามิน เอ สูงนะคะ จึงสามารถช่วยป้องกันโรคตาบอดกลางคืนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังช่วยขับลม แก้อาการปวดตามข้อได้อีกด้วย มีงานวิจัยพบว่าสารที่พบจากใบผักติ้ว มีฤทธิ์ในการต้านมะเร็งตับได้ และยังไม่ทำลายเซลล์ปกติอีกด้วยค่ะแต่งานวิจัยดังกล่าวนะคะ ยังไม่เสร็จสิ้นพอที่จะเอาไปใช้ต่อยอดในเชิงพาณิชย์ได้ค่ะ จึงสรุปได้แต่เพียงว่าการรับประทานผักติ้วเป็นประจำนะคะ ก็จะสามารถช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็งตับได้ค่ะ สี่ ผักขยงหรือว่าผักกะแยงนะคะ เป็นผักพื้นบ้านที่พบมากในภาคอีสานค่ะ ในผักขยงนะคะ ก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระค่อนข้างสูง มีฤทธิ์ช่วยต้านเซลล์มะเร็งได้ค่ะ คนอีสานนะคะ มักจะนำไปประกอบอาหารประเภทลาบนะคะ แกงหรือว่าจิ้มกับน้ำพริกค่ะ ผักขยงนะคะ ก็จะมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน เอ วิตามิน ซี วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามิน บี สาม แคลเซียม ฟอสฟอรัส เหล็ก ไขมัน พลังงาน เส้นใย เบต้าแคโรทีน แคลเซียม และโพแทสเซียม มีสรรพคุณช่วยขับลม แก้ท้องอืดนะคะ ช่วยบรรเทาอาการคัน รักษาโรคกลากเกลื้อน ช่วยลดไข้ ป้องกันโรคเส้นเลือดในสมองอุดตัน ช่วยทำให้เจริญอาหาร ช่วยขับน้ำนมในสตรีหลังคลอดลูก ช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย และช่วยป้องกันเส้นเลือดตีบตันได้ด้วยค่ะ ห้า ขี้เหล็กเป็นพืชผักสมุนไพร นอกจากจะนำมาใช้ทำเป็นอาหารไว้รับประทานแล้ว ในตำราแพทย์แผนไทยยังได้มีการใช้ประโยชน์ของต้นขี้เหล็ก โดยส่วนที่นำมาใช้แล้วก็มีสรรพคุณทางยาได้แก่ ดอก ใบ ใบแก่ ฝัก เปลือกฝัก เปลือกต้น ลำต้น กิ่ง และแก่นค่ะ ทั้งต้นและก็รากนะคะ รวมทั้งดอกขี้เหล็ก ก็จะมีสรรพคุณใช้แก้อาการท้องผูก บำรุงโลหิต บำรุงน้ำดี ช่วยทำให้เจริญอาหารนะคะ ช่วยกำจัดรังแค ทำความสะอาดผม ทำให้ผมชุ่มชื่นเงางาม และมีประโยชน์ต่อสุขภาพค่ะ ข้อควรระวังในการรับประทานขี้เหล็กนะคะ ใบขี้เหล็กที่นำไปตากแห้งแล้วนะคะ นำมาบรรจุเป็นเม็ด หากรับประทานนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดการเสื่อม แล้วก็การตายของเซลล์ตับ หรืออาจจะทำให้เกิดภาวะตับอักเสบได้ค่ะ โดยการรับประทานขี้เหล็กอย่างปลอดภัยนะคะ ก็ต้องเลือกใบที่ไม่อ่อนแล้วก็ไม่แก่จนเกินไปค่ะ หรือตั้งแต่ยอดอ่อนจนถึงใบขนาดกลางนะคะ แล้วนำไปต้มให้เดือด เทน้ำทิ้ง สองถึงสาม น้ำนะคะ แล้วจึงค่อยนำมาปรุงอาหารค่ะ หรือนำไปทำเป็นยานะคะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะช่วยฆ่าฤทธิ์ แล้วก็ทำลายสารที่เป็นอันตรายต่อตับได้ค่ะ และยังช่วยลดความขมลงได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ แล้วกลับมาเจอกับ Arin D.I.Y ได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ